มาสู่การฝึกการ ควบคุมบอลนะครับหนึ่งคนไปฝึกควบคุมบอลอยู่ใน สี่เหลี่ยมนะครับ พวกหนึ่งจะเหยียบบอลนะครับ เพื่อ ฝึก กล้ามเนื้อนะครับ ครบแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วพร้อมแล้วเริ่มเลยเริ่มเลย นี้จะเหยียบบอลนะครับ เพื่อเพิ่มกำลังขานะครับ แล้วก็ ข้อเท้านะครับในการที่เราจะควบคุมบอล ส่วนในสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือจะให้เลี้ยงอิสระนะครับ อิสระในการ เลี้ยง ฟุตบอลนะครับ นั่นคือวิธีการฝึกของเรานะครับ อาจจะไม่ ถูกต้อง นะครับ แต่ว่าจะให้เด็กๆที่มีพื้นฐานลักษณะนี้นะครับ เขาจะได้เริ่มต้นพื้นฐานในการ เล่นบอลนะครับ